เป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ยน้ำลายแตกน้ำ
สมเด้อ
เอาเส้นแซ่บเส้นแซ่บ โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้คือสาวลาวมาอยู่ณตอนนี้คืออยู่หอคุณแล้วเนาะพี่น้อง คนก็หลวงหลายพอสมควรกับประมาณ มากหนาหลายตาคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่า ชาวบ้านนโมงเฮาก็ลงมาคู่เฮือนคู่ซานเฮือนละสองเฮือนละสามเฮือนละสี่เฮือนละห้าก็ลงมาเนาะโดยเฉพาะแม่นคือครอบครัวของสาวลาวนี่คือมาแม่แล่พ่อทองและสาวลาวเนาะแล้วก็ คือครอบครัวเขาบ่าวไก่ก็คือบ่าวไก่แล้วก็ สาวแตกบ่าวมงพ่อเฒ่ากี้พ่อเฒ่ากี้แล้วก็แม่เฒ่าเตี้ยงเนาะพี่น้องมา มากหนาหลายตาพี่น้องเพราะว่าคน นี่ นี่คือพี่น้องเฮา เพศยิ่งเนาะพี่น้องเพศยิ่งคือเพิ่นสิมาเฮ็ด อยู่ครัวกินคือหน่อไม้ของแพนด้าที่เอาลงมานั่นแหละพี่น้องสิมาเฮ็ด แต่งอยู่แต่งอยู่ครัวกินเนาะ เพราะว่า แพนด้าหาหน่อไม้ได้คู่หนึ่งเนาะพี่น้องเลี้ยงทั้งบ้านเลยพี่น้องแล้วก็มีมะฮุงเนาะคือมีมะฮุงนี่ คือมีมะฮุงแล้วก็ นี่คือมีมะฮุงเนาะ มีมะฮุงแล้วก็ปลาสาวลาวซื้อมาซื้อปลามาหาโลข้าวปุ้นก็หาโลเนาะพี่น้องปลาก็หาโลเพื่อที่มามา มา มาหนุนกันเพราะว่าอาหารเราต้องมีหลากหลายแล้วก็คือมีหมากหุ่งมีข้าวปุ้นมีปลามีแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ คือข้าวปลาอาหารแล้วก็คือ มีกาแฟนำเนาะพี่น้องเพราะว่าส่งกาแฟนุ่มมาเป็นกระปุกใหญ่ๆเนาะเพื่อสิเลี้ยงคนทั้งบ้านเนาะพี่น้องที่ลงมาเห็นงานในนาทีนี้เนาะพี่น้อง ก็ อะไรทางนั้นก็คือเพิ่นสิเลื่อยไม้เลื่อยไม้นั่นคือสิเอาไปตีแบบไปตีแบบเฮ็ดเฮ็ดหอแจกเนาะพี่น้องอันนั้นแต่ก็มาอยู่จุดเต้าโฮมอยู่บ่อนนี้เนาะเพื่อสิกินข้าวกินน้ำในนี่แหละมาเฮ็ดเวียกสามัคคีกันอยู่บ่อนนี้เนาะพี่น้อง แต่เดี๋ยวสาวลาวสิพาพี่น้องเลาะเลาะเบิ่งเนาะว่าอยู่หม่องใดแจใดเฮ็ดหยังแหน่ที่สาวลาวเกริ่นมาเนาะ นี่ก็คือจุดจุดแม่ครัวเฮาเนาะพี่น้องคือ หม่องนี้ที่สิ หม่องข้าวปลาอาหารเฮา คือแม่มีแต่แม่ครัวเพศหญิงเนาะ เฮาสิบ่ได้ยินหยังพอปานใดดอกเพราะว่าเครื่องเฮาสิถ่วมเสียงเฮาหลายเนาะพี่น้อง นี่ก็คือมีแต่ มีแต่ ปอกเดี๋ยวนี้ปอกหน่อไม้เพนด้าหั่นแหละพี่น้อง
เต็มนำบ่ต้องไปใส่เด้ออยู่แถวนี่เด้อ
นี่ก็คือ แกะหมากกระถินเนาะเพื่อสิตำหมากหุ่งเนาะ ນີ້ກໍຄືເພດຍິງເຮົາ ເພດຍິງຊາວບ້ານນາໂມງເນາະ ກໍມາກหน้าหลายตาใส่แต่กุ๊บฮอดบ่เห็นหน้าพี่น้องเอ้ย มีแต่กุ๊บกับหมวกอันเนี้ย ผู้ผู้เว้าก็ล่มคุ้ม ว้าเด้งเฮ็ดอิหยังอะเนี่ยบ่ จุดเฮ็ดกินกะ อันนี้คือผู้ที่เฮ็ดกินหับผิดชอบเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ก็ผู้เฮ็ดออกแรงงานก็คือผู้ออกแรงงานก็คือผู้ออกแรงงาน ผู้เฮ็ดกินก็คือผู้เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เพราะว่า นี่ เพิ่นเฮ็ดปลา จุดนี้หม่องเพิ่นเฮ็ดกิน อันนี้คือจุดบ่อนที่ว่าเลื่อยไม้ตีแบบตีแบบหอแจกเฮาเนาะพี่น้อง คือ มีแต่ อันนี้ทีมงาน เลื่อยไม้ อันนี้ก็คือทีมงานเลื่อยไม้ที่มาเฮ็ดตีแบบตีตับ เพื่อที่เอาไปเฮ็ดหอแจกเนาะพี่น้อง นี่ก็คือ จุดที่ว่า จุดที่มา เฮ็ดบ่อนก่อสร้างนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเมื่อวานนี้ก็คือออก ออกคือคือ บ้านบ้านสาวลาวฮ้องว่าคือ แต่บ้านพี่น้องจัก สิฮ้องอีหยังแหละเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือคือ
มาเฮ็ดแรงงานนำเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยไปดี
ผัวสาวสมแพงพี่น้อง <laughs> คือเพิ่นเพิ่นก็เป็นช่าง ช่างมืออาชีพคือกันแหน่เพิ่นก็ อันนี้คือช่างใหญ่เฮาเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ที่เพิ่นรับผิดชอบในการเบิ่งการแยงลูกหลานเพิ่นว่าเป็นช่างประจำบ้าน อันนี้ มื้อนี้มื้อนี้คือสิเฮ็ดหยัง คือสิขึ้นโครงบ่
น้องใส่เท่ข้ามลูก
เออสิเทคานก่อน จั่งขึ้นโครงโอ้โดย มื้อนี้เพิ่นสิเทเทคานก่อนเนาะพุ่นฮ้าน
เท่ข้ามเท่พื้นพ่อกันเลย
โอ้โดย
เท่ตัวเดียวเลย เอาตีแบบคาดแบบพื้นเลย
ให้ให้ให้พื้นให้คานมันแห้งเฮา เฮาจั่งได้เฮ็ดขึ้นต่อไปอีก โดย เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้ ได้ย่อขึ้นไปแล้วเนาะพี่น้อง
บ่ได้พูดจังนี่
ฮะ
เขาบ่ได้พูดหรอ
อืม
เนี่ยเท่พื้นอยู่บ่
ฮะ
พื้นนี่เท่อยู่
เพราะว่านั่นก็คือผู้ ขุดเหล็กอีกเนาะ
ใส่รถปอกสัตว์เลย ทั้งชาติ คนเนี้ยเนี่ยทั้งชาติมันรู้ใส่รถ แล้วกันว่า ใช้หมู่บ้านนี่ใช้เดียวนี่นะ
พี่น้องเฮาก็ร่วมแรงร่วมใจกันประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง ก็ผู้ไปผู้มาอึกกระทึกนึกน้องจักไผจักยาเนาะพี่น้อง คือเพื่อสิมาเป้าหมายก็คือ คือเฮ็ดให้มันแล้ว โดยเสร็จสมบูรณ์คือเป้าหมายก็คือเป้าหมายเดียวกันที่ลงมาร่วมในนี้กันเนาะ คือมาร่วมแรงร่วมใจแล้วมาเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้างนำกันเนาะพี่น้องเป็นเจ้าภาพ เจ้าศรัทธาก็เฮ็ดก่อสร้างนำกัน นี่ก็คือเหล็กเหล็กที่เอามาแล้วเนาะเหล็กที่เอามาแล้วถ้าผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ก็ อาจสิตอนซื้อเหล็ก ตอนซื้อเหล็กตอน อันนั้นอาจอาจสิเป็น คลิปปล่อยออกนำหลังเนาะพี่น้องเพราะว่า คลิปนี้อาจสาวลาวอาจจะปล่อยก่อนคลิปตอนซื้อเหล็กเนาะพี่น้องตอนสั่งซื้อเหล็ก นี่ก็สิมี เฒ่าแก่หญิงชายมาร่วมแรงร่วมใจกันเนาะมาเฮ็ดมาสร้างมาแปลงนำกันก็ขอขอบมกขอขอบใจป้านางป้าใหญ่ใจดีเฮาเนาะ อยู่ สหรัฐอเมริกาพู้นแหละเนาะพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย ให้มีสุขอนามัยที่แข็งแรงเนาะครอบครัวของป้าจงเจริญรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมไปภายเมื่อหน้า อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้เนาะพี่น้อง มีแต่โชคแต่ลาภมานเงินมานคำ เฮ็ดบ่พอหั่งก็ให้หั่งเฮ็ดบ่พอมีก็ให้มี ให้มีแต่ความสุขลาภมานเงินมานคำเนาะให้สุขาอนามัยเข้มแข็งแข็งแรง เพราะว่าบ้านเฮาก็บ่มีหยังสิตอบแทนสบายดีบ่าวโมง
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวโมงมาเฮ็ดเวียก
มาเฮ็ดเวียก
หยัง เฮ็ดเวียกร่วม เฮ็ดเวียกร่วมเจ้าสิเฮ็ดหยังตอนนี้
หาเหล็กกันล้อมหูพี่น้องหูมันน้อย
เอาไปไปไปหากันซะ ไปหาเนาะพี่น้อง สามีของสาวนางเนาะพี่น้อง นี่ทางนี้เพิ่นก็คือตัดเหล็กขุดเหล็กเนาะทางนี้ก็ นี่ผู้ ผู้เพิ่น ผู้เพิ่น เลื่อยไม้ก็เลื่อยเนาะพี่น้องทางนั้น เพราะว่าเพิ่นสิ เอาแบบเอาแบบมาตีก่อนเนาะพี่น้อง คือเอาแป้นเอาแป้นมาตีแบบ มาตีแบบ อันนี้ ถ้าผู้ใดอยากมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็เชิญได้เด้อพี่น้อง ยังหาบริจาคที่ว่าสมาเฮ็ดมาสร้างเพราะว่าเพิ่นอยากให้เกาะดอนนี่เป็นดอนแห่งท่องเที่ยวเนาะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวถ้าว่าปลุกเจ้าหอปู่ตามาได้เพราะว่าสิมีการกราบไหว้เนาะมีการปะกันบุญเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดเป็นดอนดอนท่องเที่ยวเนาะเพราะว่ามันเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ในนะบ่อนนี้เนาะก็ถ้าไผอยากร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหรือว่าอยากสมทบทุนก็เชิญได้พี่น้องเพราะว่าสาวลาวยังรับบริจาคถ้าหากว่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะให้ติดต่อสาวลาวอยู่ใต้คลิปสาวลาวสิเอาวางไว้ให้เนาะคือ Facebook ของสาวลาวถ้าผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็เชิญได้เนาะพี่น้องสาวลาวยังรับบริจาคเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มีแต่เฮือนเจ้าปู่อย่างเดียวเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นอยากสร้างสาพัฒนาคือเฮ็ดศาลาแล้วก็ปัวแปลงบ่อนนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าภายอนาคตเพิ่นอาจจะติดต่อตลาดมาลงก็เป็นไปได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือทีมงานทีมงานเลื่อยไม้เพิ่นก็คือสิมาเลื่อยเฮ็ดตีแบบใส่ใส่ในหอคุณนี่แล้วก็ตีแบบใส่อยู่หอแจกนำเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้ครอบหมูแล้วเพิ่นก็เลยเอาเอาได้ทั้งสองอย่างเพราะว่าได้ครอบหมูเขาแล้วเพิ่นก็สิสามารถเอาไม้ได้เนาะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเพิ่นบ่ได้ครอบหมูบ่ได้อิหยังเพิ่นสิบ่สามารถแตะต้องได้ในเกาะดอนแห่งนี้มีแต่ต้นไม้ต้นยางก็เพิ่นบ่สามารถอันนั้นเอาไม้หรือว่าเอาสิ่งของในหน้าที่นี้ออกไปได้เนาะพี่น้องถ้าหากว่าบ่ได้ครอบหมูเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นมื้อที่สองที่ชาวบ้านนาโมงเฮาได้พากันลงมาร่วมแรงร่วมใจสร้างสาพัฒนาร่วมเป็นร่วมสามัคคีปรองดองกันเนาะพี่น้องคือค่อยเฮ็ดค่อยสร้างเพิ่นดังที่คำสุภาษิตเพิ่นเคยเว้าว่าเนาะถ้าไผบ่พร้อมแปลงบ้านสิบ่เฮืองเนาะพี่น้องถ้าไผโดนเดียวก็ดังไผบ่ลุกได้เช่นกันเนาะเพราะว่าดังหมายหมายถึงการเปรียบเทียบว่าถ้าเฮ็ดผู้หนึ่งผู้เดียวเฮ็ดสิบ่สามารถแปลงบ้านเมืองให้รุ่งเรืองได้ต้องมีพ่อแม่ประชาชนพี่น้องหรือว่ามีหลายๆคนจั่งร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันเนาะพี่น้องจั่งได้ ก็ความหมายก็อันเดียวกันคือไผ่บ่บ้านแปงบ้านบ่เฮืองก็คือความหมายอันเดียวกัน คือดังที่สาวลาวได้อธิบายไปเนาะก็ไผ่โดนเดียวดังขึ้นบ่ลุกก็เส้นเดียวกันเนาะพี่น้อง นี่คือการเปรียบเทียบหรือว่าคำสุภาษิตที่ได้เคยเกริ่นไว้เนาะคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้สาวลาวคนบ้านนอกเนี่ยเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็สามารถติดต่อมาหาสาวลาวได้เนาะเพราะว่าก็ดินดอนตอนนี้เพิ่นว่าสิเฮ็ดในภายอนาคตถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้าเพิ่นมีทุนหรือว่ามีฮอนเพิ่นก็อยากปลูกศาลาอีกหลังเนาะอยู่ในนี้ปลูกศาลาอีกหลังเพื่อให้แขกได้หาบเซาถ้าเป็นภายอนาคตนี่เพิ่นก็อยากเฮ็ดดอนตัวนี้ดอนเจ้าปู่นี้เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเฮ็ดเป็นแบบว่าจุดสุมที่ว่ามาพักเซาห่มเซาเย็นหรือว่าเป็นแบบเพิ่นสิติดต่อตลาดมาลงเนาะพี่น้อง เพราะว่าในดอนตอนนี้ดินดอนตอนนี้ก็คือแบบว่า เย็นเนาะเย็นสบายเนาะพี่น้องเพราะว่ามีเพราะว่ามีแต่ต้นไม้นะข้างอ้อมแอวเนาะแล้วก็อยู่ข้างบนนี่ก็มุงด้วย แบบต้นไม้ใบหญ้าจากธรรมชาติเนาะพี่น้องบ่าวน้อยกับบ่าวแม็กเนาะพี่น้องบ่าวไก่หั่นแหละบ่าวไก่กับบ่าวแม็กเพิ่นมาแต่ซื้อเหล็กให้สาวลาวเนาะพี่น้อง กับบ่าวแม็กก็ได้ไปซื้อเหล็กมาให้แล้วเนาะเพิ่นไปรอบสองพี่น้อง อาจสิคลิปนั้นอาจสิปล่อยน้ำลังก็ได้เพราะว่าคลิปนี้สาวลาวสิปล่อยก่อนเนาะก็คือราคาเหล็กแม่นบ่
โดยกุญแจวันเลย
เอ๊ะ ฮะ
กุญแจรถเรา
จักเพราะว่าอยู่ไสนี่ก็คือเหล็กเพิ่มเติมเนาะพี่น้อง
เสียไม่ได้แล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อบ่าวไก่บ่าวแม็ก
โอ้ยบุญนำกันนี่บุญนำกัน
โดย เราก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะ